อาจารย์ก็เขียนอ่ะรถไฟฟ้า เห็นภาพยังอ่าอะไรอย่างเงี้ยอ๋อลายมือห่วยมากเนาะ หรือถ้าจะลบใช่ไหมก็กดลบได้เช่นกัน ก็คือใช้เครื่องมือจากใน Zoom เห็นภาพยังคะ วันนี้นะคะเราจะมาสอน ใช้ตัว Zoom ธรรมดาในการขีดเขียนออนไลน์ตัวอย่างนะคะ เป็นอย่างนี้อ่ะ โดยที่อุปกรณ์มีแล็ปท็อปอะไรก็ได้และ iPad อ่ามาค่ะ อย่างแรกนะคะ มันจะแบบเหงานิดๆ คือเราต้อง คุยกับตัวเองก็คือหนึ่งใช้แล็ปท็อปสร้าง Zoom ถูกปะ แล้วจากนั้นนะส่งลิงก์มาให้ iPad ตัวเองนึกออกไหมจากนั้นปุ๊บใน iPad ก็เข้า Zoom อ่ะสมมติอาจารย์เปิดให้ดูนะ ตอนเนี้ย ไม่เห็นหน้าใช่ไหมแต่เดี๋ยวเปิดเป็นอย่างนี้ นี่คืออยู่ใน iPad เห็นไหมคะ เห็นไหมนี่คือ iPad นะ คราวนี้จะปิดไว้เดี๋ยวจะงงจะได้รู้ อ่ะ เพราะฉะนั้นคือจะมี iPad ที่ปิดหน้าไว้ แล้วก็มีคอมพิวเตอร์ที่เปิดหน้าไว้ใช่ปะจากนั้นเรามี PowerPoint หรือ Google Slide อะไรก็ช่างที่เราเปิดไว้ในคอมนะคะ เราทำนี้กด share screen อ่า share screen เสร็จปุ๊บ มันจะเป็นอย่างนี้ค่ะปุ๊บ อ่า เห็นไหมคะ เราก็จะเห็นคือคนอื่นน่ะ หรือว่าแบบสมมติถ้าเราอัดหน้าจออยู่เนาะ ตอนเนี้ยเราก็จะเห็นหน้าจอแล้วนั่นคือทำไงต่อไปคะ คราวเนี้ยเราอะต้องกด record Zoom นึกออกปะคะ อ่ะ การกด record Zoom ก็คือเข้าไปที่ตรงนี้นะคะ ขึ้นมาเห็นไหมคะ แล้วมันจะมีปุ่มให้กด record ใช่ไหมคะ record ตรงนี้ อ่ะ
Recording in progress.
เพราะฉะนั้นตอนเนี้ย จะมีการ record แล้วนะ แปลว่าอย่างแรกคือจะมีการเห็นหน้าเรา อ่ะ เห็นหน้าเราถูกปะสองจะมีการเห็นสไลด์อยู่บนจอละใช่ไหมซูมอันนี้ถูกกด record ไปเรียบร้อยแล้วนะ จากนั้นแล้ว อ่ะ ถ้าเวลาสอนอาจารย์ก็กด play อย่างนี้ คราวนี้จะเขียนยังไง พอจะเขียนเนี่ยให้กลับมาที่ iPad เราค่ะ อ่ะ มาที่ iPad เรา อันนี้มาดูที่ iPad นะคะ อาจารย์ จะที่ iPad เนี่ยพอเราคลิกตรงสกรีนหนู iPad นะคะ ตรงสกรีนเนี่ยมันจะมีตรงที่มันเป็นเหมือนเครื่องหมายปากกาอย่างเงี้ยให้กดอย่างเงี้ยค่ะปึ๊บปึ๊บอ่ะแล้วมันจะให้ annotate หรือว่าเขียนได้ เราใช้เครื่อง iPad เนี่ยเขียนลงไปบนจอที่ PowerPoint เราอ่าแชร์ไว้ คือมันเป็นคนเหงาอ่ะ คือคอมใช้ share screen แล้ว iPad ใช้เขียน ก็จัดการเขียนอาจารย์ก็กดสมมติเป็น pen ใช่ไหมอ่ะ color เป็นสีแดงใช่ไหมคะ สมมติว่าเราบอกว่าอ่ะอันนี้มาจากคอร์ส Visual Pitch Deck เนาะ แบบเป้าระยะสั้นคืออะไรไหน เติมอาจารย์จะสอนนะใช่ไหมเป้าระยะสั้นของ เทสลาคือ สร้างรถไฟฟ้าใช่ไหมคะอาจารย์ก็เขียนอ่ะรถไฟฟ้า เห็นภาพยังอ่าอะไรอย่างเงี้ยอ๋อลายมือห่วยมากเนาะ หรือถ้าจะลบใช่ไหมก็กดลบได้เช่นกัน ก็คือใช้เครื่องมือจากใน Zoom เห็นภาพยังคะ เพราะฉะนั้นแล้วคืออันเนี้ยไม่ว่าเราจะเป็นสไลด์ PowerPoint Google Meet Keynote อะไรก็ช่าง เราใช้ฟังก์ชัน Zoom Annotate ใน Zoom เครื่อง iPad อะเป็นการเขียนนะคะ ประมาณนี้อีกรอบนะ เป็นแบบคนเหงาเนาะ ก็คือมีเปิด PowerPoint ไว้ในคอมใช่ป่ะคะ แล้วก็เข้า Zoom นะ แล้วก็เปิด Zoom ใน iPad จากนั้นแล้วกด Record นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วอ่าแน่นอนว่ามันจะมีข้อเสียอะไร คือมันก็จะเห็นอีตัว iPad อะขึ้นอยู่ แต่ก็อันนี้ก็เป็นแบบเบสิกสุดๆ ที่พอจะทำได้ จากนั้นพอเราจะหยุดใช่ไหมคะ เราก็ขึ้นไปค่ะ เราก็ขึ้นแบบนี้ แล้วก็กดหยุด Record ใช่ไหม Stop Recording ประมาณนี้
Recording stopped.
อ่ะ แล้วก็ประมาณนี้เราก็จะได้ตัวอ่าไฟล์นะคะ ซึ่งเดี๋ยวอาจารย์จะเปิดให้ดูนะคะ ตัวไฟล์มันก็จะเป็นแบบเหมือนอาจารย์อ่ะสอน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 แล้วก็เล่า ก็คือมีหน้าเราแล้วก็มีตัวสไลด์อยู่เนาะ อันนี้ก็เป็นแบบถ้าเราจะ record หรือถ้าเราจะไม่ record ใช่ไหมเราจะคุยที่ประชุมก็อย่างเงี้ย เราไม่ record เราก็หนึ่งคอมแชร์สไลด์ใช่ป่ะสอง add เข้า Zoom เหงาๆจาก iPad แล้วก็ไปเขียนใน Zoom เอา ตามนี้นะคะเนาะก็หวังว่าทุกคนจะสามารถนำไปใช้กันได้ค่ะ ขอบคุณที่ให้ topic มานะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะเอามาให้ฟังสนุกๆอีก ถ้าเกิดว่าใครเห็นว่ามีอะไรที่เป็นประโยชน์ช่วงนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ รักษาสุขภาพนะคะ